บูมมาทำอะไรที่เยอรมัน 100 DM DM คือแตกมาก มาทำอะไรมาทำงานหรือมาเรียนหรือว่ามาราดหรือว่ามาหารักแท้กันแน่ มาวีซ่าอะไรไปนานแค่ไหน เตรียมตัวนานแค่ไหนยังไงอู้100คำถาม what where when why how เยอะมากหลายคำถามมาก เดี๋ยว EP นี้จะมาตอบทั้งหมดเลยว่าบูมมาทำอะไรกันแน่ และเตรียมตัวอะไรยังไง ไป ก็ขอปู background ก่อนว่าฉันก็เป็นสาวออฟฟิศธรรมดาเนี่ยแหละล่อนทำงานเดือนชนเดือนอะไรอย่างนั้น เสร็จแล้วเนี่ยอยู่ๆเนี่ยประมาณมกราปีที่แล้ว 2021 อยู่ๆก็มีกลุ่ม Facebook กลุ่มหนึ่งที่มันแบบดังมากที่ชื่อว่าโยกย้าย เราก็เข้าไปอยู่แล้วเราก็แบบวู้เปิดโลกมากเลยแก มันมีคนที่แบบไปอยู่ประเทศนั้นประเทศนี้ด้วยแบบหลากหลายวิธีมาก แล้วแต่ละคนมันก็มี condition ที่ต่างกันไป แล้วฉันก็อ่านแบบหุยสนุกมากเลยแบบอุ้ยอีนี่ผัวเด็กว่ะอุ้ยอีนี่ที่ผัวรวยอุ้ยคนนี้ไปยังไงดีเนี่ย คนนี้มีลูกติด คนนี้เป็น single mom โห คนนี้มีงบตั้ง10 ล้านแน่ โอ้คนนี้ลูกเรียนเก่ง คนนี้ตามลูก คนนี้ตามแม่ โอ้ย หลายวิธีมากแบบ แล้วคนมาคอมเมนต์มันก็ช่วยกันตอบช่วยกันหาวิธีให้คนนั้นน่ะ ได้ไปอยู่ต่างประเทศด้วยหลากหลายวิธีมากๆ หลากหลายข้อเสนอแนะ แบบว่าบางคนก็เช่นแบบ ฉันเพิ่งจบม.6 ฉันมีเงินเท่านี้ ฉันจะไปประเทศไหนประเทศไหนได้บ้างคะ คนก็ช่วยมาให้คำแนะนำกันหมดเลย อ่านด้วยความสนุก พูดได้เลยว่าตอนนั้นอ่านด้วยความสนุกอย่างเดียวเลย จนแบบว่าประมาณเดือนเมษาจำได้เลยประมาณเดือนเมษาอยู่ๆก็มี status หนึ่งในกลุ่มนั้นแหละตั้งขึ้นมาว่า เอาละค่ะ ผ่านมา4 เดือนแล้ว อยู่กลุ่มนี้กันมาสักพักแล้ว ทุกคน status เป็นยังไงกันบ้างคะ ถึงขั้นตอนไหนกันแล้วบ้าง อ้าว มีคนมาคอมเมนต์ว่า อ๋อ ขอวีซ่าอยู่ค่ะ อ๋อ ย้ายมาแล้วค่ะ อ๋อ กำลังดำเนินเรื่องอยู่ค่ะ เอ้า นี่เขาอ่านไม่ได้อ่านเอาสนุกกันเหรอ นี่เขาทำจริงกันเหรอเนี่ย เอ้า ไอเราคืออ่านเอามันอย่างเดียวเลย มันแบบ มันได้เผือกชีวิตคนอื่นอะเฮ้ย เราก็เลยพูดเลยว่า status นั้นเป็น status ที่ trigger drive เรามากก็แบบว่า เฮ้ย เราอ่านอย่างเดียวได้เหรอวะ คนอื่นเขาทำจริง เราสามารถทำจริงได้อย่างเขาจริง ๆ ใช่ไหมวะ หรือว่ามันถึงเวลาที่เราต้องทำจริงบ้างแล้ววะ ก็เลยแบบเอาวะ ลองดู โอเค เดือนพฤษภา เดือนถัดมาเนี่ยเป็นเดือนแห่งการครุ่นคิดทบทวนทุกอย่าง จะเอายังไงดี จะไปไหนดี เราจะทำได้จริงใช่ไหม เป็นอยู่ในช่วง down ของตัวเอง burnout จากที่ทำงานหลาย ๆ อย่าง มันเป็นช่วงทบทวนครุ่นคิดมาก แล้วก็ทักไปหาเพื่อนว่า เพื่อนคนนี้ชื่อปุ๊บปั๊บอยู่อเมริกา ทักไปว่า เฮ้ยเฮ้ยมึง ตอนมึงไปเอเจนซี่ไหนวะ มึงไปวีซ่าอะไร ทำยังไงดี เพื่อนก็เลยแนะนำว่า มึงมึง มีเพื่อนคนนึงชื่อฟ้า น่าจะเหมือนมึงเลยแบบงบน้อย อยากไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้ ลองไปคุยกันไหม ตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยได้คุยกับฟ้า พอเราคุยกับฟ้าเนี่ย ฟ้าก็บอกว่า เฮ้ย เราไปเป็นออแพร์กันไหม กลับมาที่ข้อ 2 เมื่อตกลงกันแล้วว่าจะไปออแพร์ที่เยอรมัน เราสิ่งแรกที่ต้องการนั่นก็คือลงเรียนภาษาเยอรมันนั่นเอง เริ่มเลยมิถุนาเริ่มเรียนภาษาเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาเรียน 3 เดือน ต่อด้วยเดือนกันยา กับเดือนตุลาติวสอบ เดือนพฤศจิกายนไปสอบธันวากับมกราเริ่มหานายจ้าง กุมภาขอวีซ่า มีนา วันที่ 21 มีนาวีซ่า approve 26 มีนาเริ่มบิน บูมใช้เวลาทั้งหมด ในการเตรียมการทั้งหมดเนี่ย 10 เดือน 10 เดือนได้มาอยู่ที่ประเทศเยอรมันแล้ว บูมไม่รู้ว่า 10 เดือนเนี้ยบางคนอาจจะคิดว่าช้า บางคนอาจจะคิดว่าเร็ว แต่สำหรับบูมเนี่ยบูมรู้สึกว่า ตอนแรกบูมคิดว่ามันช้าด้วยซ้ำแต่หลายคนก็บอกว่ามันเร็วนะ แต่ว่ามันก็แล้วแต่คนจะคิด หลายคนถามว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างในระยะเวลา 10 เดือนเนี้ย เริ่มจากเรียนและติวบูมเสียไป 15,000 บาท ค่าสอบภาษาเยอรมันบูมเสียไป 4,000 บาท ค่าขอวีซ่าบูมเสียไป 2,800 บาท แล้วก็ค่าตั๋วเครื่องบินบูมเสียไป 8,500 บาท
แล้วก็ค่าพ็อกเก็ตมันนี่อีก 3,700 บาท
ทั้งหมดนี้ 34,000 ภายในเวลา 10 เดือนบูมก็ได้มาอยู่เยอรมันแล้วจ้า เราเชื่อว่าบูมทำได้ คนอื่นก็ทำได้ คุณทำได้อยู่แล้วบูมไม่รู้ว่า 34,000สำหรับบางคนมันอาจจะคิดว่าแพงหรือเปล่าบางคนอาจจะคิดว่าถูกมากแต่สำหรับบูมรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่รับได้มาก 34,000แลกกับการมาเยอรมันใน 1 ปีใช้ชีวิตใน 1 ปีที่นี่บูมรู้สึกว่า มันคงเป็นก้าวหนึ่งที่ทำให้บูมได้มาเปิดหูเปิดตาใช้ชีวิตนอกประเทศไทยบ้าง อยากให้ทุกคนได้ลองมาใช้ชีวิตแบบนี้บ้าง สุดท้ายนี้เนี่ยใครที่อยากจะลองมาใช้ชีวิตต่างประเทศบ้างสักปีหนึ่งหรือตลอดไปหรืออยากจะลองมาเปิด ประสบการณ์ใหม่ๆ หรืออยากจะมาเป็นออแพร์เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์หรือทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้เลยบุ๋มก็จะมาตอบ หรือถ้าใครอยากจะรู้ว่าการเตรียมเอกสารที่จะมาเป็นออแพร์อะไรบ้างเนี่ย อันนี้บูมขอไม่ทำคลิป เพราะว่าคนอื่นทำมาเยอะมากๆแล้ว ใครอยากเป็นประเทศไหน อยากไปประเทศไหน ก็พิมพ์เลยออแพร์เยอรมันออแพร์สวิตเซอร์แลนด์ออแพร์ฝรั่งเศส มีคนรีวิวไว้เยอะมากแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดคำถามเล็กๆน้อยๆเนี่ยพิมพ์ไว้ได้เลยเดี๋ยวบูมอาจถ้าคำถามไหนบูมตอบได้บูมก็จะตอบนะคะ ก็จะไปหาข้อมูลมาตอบให้ นะคะ แล้วก็จะบอกว่าออแพร์แต่ละประเทศเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไป อย่างเช่นอเมริกา ไม่เกินอายุ 25 ปี เยอรมันอายุไม่เกิน 27 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันมีcondition ที่แตกต่างกันไป ซึ่งบูมเนี่ยก็เลือกที่จะมาเยอรมันนะคะ เอาละ by the way บูมขอจบคลิปนี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อย หรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครบางคน หรือเป็นตัว drive อะไรบางอย่างให้กับใครบางคนเหมือนที่บูมได้รับ status นั้นมา drive ชีวิตบูม นะคะ อยากหวังว่ามันจะได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณจริงๆ แล้วก็อยากจะบอกว่าบูมมาอยู่เยอรมันเนี่ย10ได้ week หนึ่งเนี่ยบูมรู้สึกว่ามีความสุขมาก แล้วก็เป็นการตัดสินใจที่ ที่ดีเพราะบูมเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองตลอดว่ามันถูกต้องแล้วแหละไม่คงไม่มาเสียใจทีหลัง แล้วบูมมีความสุขก็หวังว่าคนที่ดูอยู่ก็จะมีความสุขเหมือนกับบูมนะคะ แล้วก็ โอเคนั่นแหละ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็คงขอจบคลิปเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
You can have this.
โอเค Thank you.